โอเคนะครับทุกคนมาพบกับผมKORNSUSอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ ID ป้ายเหลือง Master 96 ของผมอะที่ไหนล่ะนะครับ วันนี้อยู่กับนิจินะครับคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนะครับ วันนี้เราบังเอิญนะครับเล่น PVP อยู่ในตอนกลางคืน แล้วมาเจอคนดังก็คือคุณKORNSUSนั่นเองนะครับนะเป็นไงเล่น PVP ของ ID 3 อยู่นะครับก็เลย ต้องปราบให้อยู่หมัดซะแล้วนะครับ ดูจากตัวละครที่เขามีอยู่นี่คือแบบตึงๆนะครับ แม่ระดับเทพระดับตำนานสุดยอดนะครับ แค่ทีมก็รู้เรื่องแล้วถึงแค่ป้าย M เท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเอา ID 3 พอนะครับ สำหรับคุณKORNSUSเนี่ย ID แค่นี้แบบ ID 3 พอฮะ ID 3 พอไม่ต้องถึง ID หลักหรอกจริงๆนะครับ ID 3 แล้วก็เพียงพอและสำหรับการปรับKORNSUSให้อยู่หมัดนั่นเองนี่เป็นไง ก่อนอื่นนะขอโทษแฟนคลับKORNSUSก่อน <laughs> อันนี้เขาทำคอนเทนต์มาตีคุณKORNSUSเฉยๆนะครับ เอา ID 3 มาตี พอดีรีเจอนั่นเองเดี๋ยวเราลองปราบกันดูว่าจะอยู่หมัดหรือเปล่านี่ID 3 ผมนะครับจะใช้เป็นเบลร็อก2ตัวนะครับ มีเล่มนะครับ9ดาว max เลยนะครับ มี อัลเบโดไม่ใช่ดิ มีท่านไอนะครับ9ดาวตัวหนึ่งนะครับ ตัวอื่นก็จะเป็นตัวรอบข้างธรรมดาเลย มาดูกันสิว่าตัวแบบ บ้านๆธรรมดาจะสู้ทีมเทพๆได้ไหมนี่ปราบKORNSUSแบบอยู่หมัด <laughs> เสร็จฉันแน่KORNSUS <laughs> มาเลยฮะ เริ่มเกมมาเลยฮะ ทีมระดับสุดยอด ระดับKORNSUSเนี่ยเจอแค่ ID 3 ผมก็น่าจะเละนะฮะ มาดูกันนี่เป็นไง นี่เบาล็อกผมฮะ ยังไง ยังไงโดน stun ไปดิยังไง ยังไงKORNSUSครับยังไงอะ อู้นี่เหลืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเราอะใช่ปะ ตัวตึงใช่ไหมตัวนี้ ID นี่ตัวตึงใช่ปะนี่ตึงแล้วเหรอนี่ตึงแล้วเหรอKORNSUSฮะ จริงก็เปล่าเนี่ยนี่ตึงแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกด auto ไปเลยจังหวะนี้ปล่อยเบาล็อกออกมาช่วยเยอะๆหน่อย โอ้ยเขาทีมเขาเก่งอยู่นะเขาสามารถ stun เราได้เว้ย ทีมเขาเก่งอยู่นี่เป็นไง แต่ทีมเราก็ไม่น้อยหน้าฮะตอนนี้เรากำลังเร่งส่งกองทัพออกไปข้างหน้านะครับโอ้โหทีม เฮ้ยเราฆ่าเขาไม่ตายเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยแต่ทีมเรายื้อได้ยื้อได้ยื้อไปเรื่อยๆมีโอกาสได้อยู่ยื้อไปเรื่อยๆมีโอกาสได้อยู่นี่เห็นไหมนี่ขนาด ID 3นั่นเนี่ยยังยื้อได้หรือถ้าเอา ID หลักมาสู้นี่คือ จิบจิบอะ คือตัดทิ้งได้เลยอะKORNSUSง่ายๆอะใครอยากตีKORNSUSนะครับผมชนะง่ายมากเลยอะตีKORNSUSอะ ดูดินี่ขนาดแบบ แค่ ID 3นะ ID 3มาทุกคนเอา ID 3มา ID ลองๆที่แบบเล่นไปตามชีวิตประจำวันอะไม่ต้องเคลียร์ภารกิจอะไรเยอะแยะเก็บอะไรไม่เยอะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ้ยสู้ได้เป็นไง อันนี้บอกก่อนนะ ID 3ผม ID สายฟรีนะ เป็น ID สายฟรีเปิดได้เบลล็อก2ตัวนะครับแล้วก็ได้ทางด้านของเลมโว้ยเป็นไง ดูยื้อไปเรื่อยๆผมชนะได้นะถ้ายื้อไปเรื่อยๆอ่ะเอาดิ ยังไงฮะ KORNSUS ฮะทีมนี้ KORNSUS ต้องไปปรับทีมแล้วมั้งโดนทีมแบบ กระจอกกระจอกอย่างนี้ไม่ได้แล้ว KORNSUS ต้องไปเปิดเกียร์ไปเปิดตัวมาให้ปั้นทีมให้หนักกว่านี้แล้วผมว่านะครับ KORNSUS ยังไงฮะ KORNSUS ฮะดูทีมตัวเอง KORNSUS ฮะโดนทีมผมย่ำยีไปไง แล้วผมเอา ID 3ด้วย ID 3มาย่ำยี KORNSUS เป็นไง เป็นไงดูยื้อไปยื้อมาเป็นไงโอ้ อันนี้ทีม KORNSUS จริงปะเนี่ยตัวปลอมหรือเปล่าวะทุกคนคอมเมนต์ฮะแชทฮะ KORNSUS ตัวปลอมหรือเปล่าดูโอ้ชนะง่ายเกินคุณผู้ชมดูโอ้ ใส่ตัวกันบินนะแต่ตัวแบบตัวบินผมตีป้อมแตกได้ไงอ่ะ KORNSUS ฮะ เฮ้ย ตัวจริงเปล่าเนี่ย KORNSUS ID 2เนี่ย ตัวจริงหรือเปล่าโอ้ไม่ ทำไมกระจอกอย่างนี้อ่ะ KORNSUS ฮะ โอ้อะไรอ่ะนี่ขนาดสายฟรีเนี่ย KORNSUS ฮะ ไหนขอไปดูเกียร์หน่อย KORNSUS ดูเกียร์ดูทีมหน่อยว่าของจริงหรือเปล่านี่เป็นไง หูดู9ดาว max ด้วยโอ้โหเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนถึง 3-4 ชิ้นโอ้โห เห็นเขาชอบขิงเนี่ยโอ้ยแล้วเว็บป้าย M ป้ายนู่นป้ายนี่ชนะ legend นี่ไงเรา มาตบกลับบ้างนี่ทวงศักดิ์ศรีของคนเลเวลเยอะๆ <laughs> นี่เป็นไงเอาชนะได้โคตรชิวอะ item ยังใช้ไม่หมดเลยเมื่อกี้เห็นปะ เป็นไง KORNSUS เป็นไงนี่ ID 2จริงปะเนี่ยฮะโอ้ใช่จริงปะทำไมดูอ่อนๆจัง ก็จริงๆไปเอาจริงแล้วจุดประสงค์ไม่ได้มาดูถูกดูแคลน KORNSUS หรอกนะครับก็แค่แบบอยากจะแนะนำทุกคนว่าเนี่ยเห็นไหมอย่างผม ID 3เนี่ยนะครับเป็นสายฟรีที่แบบเล่นมาธรรมดาเลยเล่นมาตลอดนะครับแล้วก็พยายามฟาร์มทุกวันเว้ยฟาร์มเก็บทุกวันแล้วก็รอเปิดในจังหวะที่ดีๆนะฮะพอเปิดในจังหวะที่ดีๆเนี่ยเราก็จะได้ตัวละครหรือเกียร์ที่มันสามารถแบกทีมเราได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะเก็บแบบเก็บนิดเก็บเล็กเก็บน้อยแล้วก็เปิดแบบแบ่งเปิดบ้างอะไรบ้างบางทีมันก็ไม่ได้ช่วย นะครับอย่าง ID 2ผมเนี่ยไม่ใช่ ID 2 ID 3ผมเนี่ยนะครับ พอเก็บเล็กเก็บน้อยมาเรื่อยๆนะครับจนมันมีเยอะๆเข้าผมก็มาเปิดได้เบลล็อกถึง2ตัวนะครับ แล้วก็มาได้ทางด้านของอาวุธลับของริวโกด้วยนะครับแล้วก็เหมือนจะได้ เกียร์8ดาวหรือเปล่า ID นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเฮ้ย นี่ชนะ จริงๆด้วยชนะเกียร์ KORNSUS ด้วยนะครับเพราะเกียร์ KORNSUS ยังไม่มี8ดาวมั้ง ID เมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ไงเป็นไงID นี้เป็น ID ที่เป็นสายฟรีแล้วก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับเล่นมาได้นานมากแล้วก็อดทนมากๆกว่าจะมาถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเราน้องๆนะครับที่พยายามเล่นอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็แบบบางทีเปิดไม่ได้เห็นบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ผมเปิดไม่ได้3 เดือนแล้วพี่คู่เทพผมไม่ได้เลยผมได้แต่ตัวรองพี่โอ้พี่ผมเปิดเกลือ เปิดเกียร์ 3,000 บี้อย่างเงี้ยผมไม่ได้เลยเกียร์7ดาว อย่าท้อฮะบอกเลยว่าอย่าท้ออย่างเงี้ยผม ID 3เนี่ยผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะเล่นมาตั้งแต่รอบของอดัมฮะน่าจะปีกว่าๆหรือเปล่าหรือ2ปีนะครับคือ ID นี้สร้างมาตั้งแต่รอบของอดัมฮะ ID 3แล้วก็ณปัจจุบันนะครับก็ เปิดตั๋วบ้างอะไรบ้างนะครับค่อยๆค่อยๆเก็บมาแล้วก็แบบให้กำลังใจไปเรื่อยๆนะครับว่าเอ้ยอย่าท้อนะแม้ว่าเราจะเปิดไม่ได้เดือนนี้ไม่ใช่เดือนของเราแต่เดือนหน้าเราอาจจะเปิดได้ก็ได้นี่เป็นไง ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยสู้ๆแล้วก็ในส่วนของ collabo หน้าเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเฮ้ยด้วยความสามารถที่มันแบบ ความสามารถใหม่นะ เดี๋ยวดู replay ซ้ำนี่ตอกย้ำ <laughs> เพราะว่าเดือนหน้าเป็น collabo อะไรนะม็อบไม้ถูพื้นนะครับเป็นม็อบไม้ถูพื้นด้วย ก็มีความสามารถใหม่มี skill ใหม่นะครับแล้วก็เหมือนมีแว่วๆว่าเกียร์เนี่ยจะมีความพิเศษด้วยนะครับ8ดาวมีความพิเศษด้วย7ดาวด้วยนะครับก็เลยแบบเฮ้ยต้องเก็บแล้วนะครับตอนนี้ใครแบบอยากจะบ้าตอนนี้อยากจะได้ธาตุมืดอยากจะได้บาวมายากลไม่ใช่ดิไม่ใช่มายากลบาวเลยนะบาวไกรทอง ตัวบาวไกรทองใครอยากได้ตอนนี้ผมว่าต้องรีบเก็บแล้วนะครับ ที่มีอยู่ตอนนี้คือต้องเก็บแล้วนะครับเพราะว่า collabo หน้าเนี่ยอาจจะเป็น collabo ที่มี combo hyper ที่เก่งก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นความสามารถใหม่เลย นะครับซึ่งเป็นความสามารถอะไรนั้นซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นความสามารถที่พี่ดีเคใบไปแล้วนั่นเองนะครับส่วนผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันเพราะว่าพี่ดีเคใบไปแล้วเราจะพูดทำไม <laughs> แค่นั้นแหละนะครับซึ่ง collabo เนี่ยก็จะเข้ามานะครับในเช้าวันที่31เลยก็คือวันพุธนี้อีก2วันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีบลงเลยแล้วก็แบบไม่ตัดต่ออะไรเลยก็ได้บางทีนะครับเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> แค่แบบมาทำให้ดูว่าเอ้ยเนี่ยเห็นไหม ID คนรวยอย่างKORNSUSเนี่ยนะครับเจอ ID อย่างผมเป็นยังไงเห็นไหม ID สายฟรีอะเป็นไง นี่ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจนะว่า ID 2 KORNSUS เขาเติมบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่า ID ผมเนี่ยสายฟรีเลยเห็นไหมยังมาสู้กับตัวเทพๆได้เห็นไหมสู้กับคนที่เขาเติมได้เห็นป่ะ การันตีจริงๆนะ ID นี่สายฟรีฮะเห็นไหมนี่มีเบาล็อกฮะมีเลม9ดาวแม็กมีท่านอายมีนี่ไงใครบอกว่าพี่ปลาไอ้เบาปลาฉลามเนี่ยกากมากเลยพี่นี่ผมเอามาใช้ยืนเห็นปะนี่ไง ไหนวะไปไหนแล้วนี่ผมใช้มันยืนเนี่ยเห็นไหมมันโดดข้ามไปมันตายใช่ไหมมันติดเครื่องสุดท้ายมันก็จะยืนอยู่แบบนี้มันจะยืนเป็นเสาปักให้เราแล้วเราก็จะยื้อได้นานขึ้นนะครับแล้วผมใช้คู่กับทางด้านของอดัมใช้คู่กันเลยนะครับถึงสายพลังผมจะเป็นตัวเก่าๆอ่ะแต่ว่าถ้าเราจับใส่เกียร์หรือว่าจัด combo ทีมดีๆอ่ะผมว่ายังไงทีมเราก็ไปได้ต่ออีกไกลนะครับบางทีตัวที่เขาไม่ใช้แล้วอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีตัวที่ดีกว่านะครับมันก็เลยจะทำให้มันหลุดทีมไปหรือบางทีแบบเราอยู่ลีกแค่เพชรลีกแค่แบบทองหรืออะไรพวกนี้แล้วเราไปดูตำนานนะครับบอกเลยว่า ลีกตำนานน่ะอย่าไปดูเขาเยอะนะครับเพราะว่าลีกตำนานน่ะเขาเติมเยอะเขาเล่นกันเยอะแล้วก็เขาเนี่ยมีตัวเลือกของ Ranger เนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดนะครับตัวนู้นเข้ามาตัวนี้เข้ามานะครับมีคนนึงเปลี่ยนทีมนะครับคนอื่นๆในลีกตำนานเขาก็จะเปลี่ยนทีมเพื่อมาสู้กันให้ได้ นะครับเราก็เลยเป็นแบบ จะเป็นแบบคนอะไรนะเข้า เข้าเมืองตะหลิวใช่ไหมต้องหลิวตาตามอันนี้ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับแค่แบบสังเกตว่าเอ้ยอะไรเด่นๆหรือเปล่านะครับบางทีเห็นเขาเอาอนุบิสออกเอามายากลออกเอาเอมิเลียออกอย่างเงี้ยบางคนแบบอุ้ยพี่กากว่ะตัวนั้นมันเอาเขาออกไปแล้วตัวนี้มันไม่ดีพี่อะไรเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับลองดูในลีกของเราหรือเหนือกว่าเราแค่ลีกเดียวก็ได้ว่าส่วนใหญ่เขาใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับแค่นั้นเลยนะครับไม่ต้องไปดูลีกตำนานเยอะนะครับมันก็จริงว่าเอ้ยนั่นลีกสูงสุดเลยนะพี่ไปลีกตำนานเราต้องดูเอาไว้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบจัดทีมได้ดีขึ้นอันนั้นก็จริงนะครับแต่ก็อย่าดูแบบ 100% นะครับผมก็จะสนับสนุนแนวคิดของพี่ดีเคนั่นแหละนะครับใช้ combo ที่เปิดได้ฮะตัวที่ดีที่สุดคือตัวที่เปิดได้ครับ combo ที่ดีที่สุดคือ combo ที่เปิดได้นะครับสำหรับวันนี้นิจิขอ bye ไปก่อนนะครับเดี๋ยว collabo มาเราจะมาอัปเดตมาไลฟ์อะไรหรือเปล่าก็กด Subscribe เราติดตามในชุมชนนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ขอโทษคุณกรสุดด้วยนะครับที่อาจจะพูดอะไรออกไปเยอะแยะนะครับเป็นแค่คอนเทนต์นะคุณกรสุดนะครับคุณกรสุดอยากจะตีกลับมาแล้วก็ทำคอนเทนต์ก็ได้นะผมไม่ว่านะครับมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับโอเควันนี้บ๊ายบายครับ
Life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things.